Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
สวัสดีฟรีไทม์ยามว่างทุกคนเนาะนี่ก็เป็น EP 3 แล้ว
อืม
วิวด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นนี่คือต้นพญาเสือโคร่ง
อืม
และด้านข้างนี้ก็จะเป็นวิวท้องฟ้าแบบอยู่บนสูงสุดเลย
ยอด เออ
ก็คือดอยผ้าห่มปกนี่เอง
ใช
ในโค่รงการบ้านเล็กในป่าใหญ่
อืม
โอ้ระหว่างทางทางคดเคี้ยว มากมายแต่ว่าคุ้มค่าเพราะว่าได้วิวแบบโล่งๆเลย
คุ้มค่า ลานสวยมาก
ใช่ นะตอนนี้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่
อืม คนของ
ได้ขนของ
อืม
นะโอเค
ใช่
ก็บรรยากาศเลือกที่กางเต็นท์ยากมาก
เพราะมันสวยทุกจุด
เพราะมันสวยทุกจุดเลยจะ take view แบบว่าเมือง
อืม โล่งๆเมืองเป็นเมือง
โล่งๆเมืองไหมเมืองกับเขาหน่อยๆหรือว่าจะ take view เป็นต้นไม้
พญาเสือโคร่ง
เขียวๆกับพญาเสือโคร่งสีชมพู
โอ้โหสวยมาก
ก็ได้
อืม
ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะ
อืม
ยังไง
พอแดดลงปุ๊บหนาวเลยเริ่มเรียนทันทีเลย
ใช่ ยังไงเดี๋ยวเราขนของให้เสร็จก่อน
อ่ะ
เย้วันนี้ได้นั่งเก้าอี้แล้ว
<laughs>
เพราะว่าที่เนี่ย
ที่ผ่านมาไม่มีพื้นที่หน้าเต็นท์เลย
ไม่มีพื้นที่
อืม
คือแบบระยะของแต่ละ step ของที่เราไปนอนนะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ฮาดูบิ
อ่า
แถว step ล่างกับ ดอยอ่างขางม่อนสน
อ่า
นั่นก็พอดีแค่เต็นท์ไม่มีพื้นที่
ใช่
terrace นั่งแบบนี้นะ
อืม
เราก็เลยนั่งข้างในแต่วันนี้โหยที่เนี่ยคือจะบอกว่า พื้นที่มันเป็นลานใหญ่
ใช
ก่ว้างๆ
อืม
เนาะ take view ยาวๆเลยก็เลยนั่งเก้าอี้
มีความสุขมาก
ไม่ปวดหลังแล้ว สบายจัง เมื่อกี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะ
อืม
สั่งไว้ตั้ง 3-4 อย่าง ครัวเขาปิด 2 ทุ่ม
อืม
จ้ะ
เราแม่ครัวเขาบอกว่าสั่งก่อนก็ดีจะได้ไม่ต้องรอนาน
ใช่ใช่
ระบุเวลาไว้
แล้วก็เมื่อกี้พี่โต้งไปดูห้องน้ำมาใช่ไหม
อืม
คือห้องน้ำมันมี2 จุด
อ่าข้างบนเนี่ยก็คือแบบ สไตล์อุทยานเลย
ใช่แต่สร้างใหม่นะ
อ่า
ดีสะอาดมี
ใช่
เยอะเลยมีหลายห้องทั้งห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขา
อืม
จ้ะ ส่วน
ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่าง
ข้างล่างคือข้างๆกับห้องอาหารอ่ะร้านอาหาร มีห้องน้ำอาบน้ำสองห้องแล้วก็ตัวอยู่ในห้องเดียวกันเลย
ค่ะ
อ่าด้านหลังก็จะเป็นโถปัสสาวะ
มีน้ำอุ่นแต่เขาก็จะเปิดเครื่องให้ว่างั้นเถอะ
อืม อ่า คราวนี้ได้ใช้งานแน่นอน
ใช่แต่ถ้าเราจะเข้าห้องน้ำปกติอ่ะก็เดินเข้าได้เลยเนาะสำหรับ step ล่าง
อืม อืม
เดี๋ยวเรานั่งพักสักแป๊บนึงนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยไป ขนของต่ออีกนิดนึง
อืม
กับทานอาหารที่สั่งไว้
ตรงนี้คือทางที่เอาขึ้นมาเนาะ ตรงนี้
ทางที่ขึ้นมาต้อนรับด้วยดอกซากุระเมืองไทย
โอ้โห โอ้โห
พญาเสือโคร่งยาวๆเลยจ้ะ
สวยมาก
ใครที่มาที่นี่แล้วมีเวลาเหลือ รบกวนนอน2 คืน
กว่าจะสองเลยอ่ะ
<laughs>
ต้องคนสองเลยอ่ะอืม
คือมันโล่งมันกว้างไม่รู้จะพูดยังไง
ใช่
คือเมื่อกี้ที่เราไปอ่างขางข้างล่างนะ
อืม
คนมันเยอะอ่ะ
ใช่ใช่มันเยอะไปหมด
มันเป็นช่วงเทศกาลแต่อันนี้ก็เทศกาลนะแต่ว่าดูโล่ง
อืม เบากว่า
ใช่ด้วยความที่มันก็มา ทางมันชันอ่ะแล้วก็แคบหน่อย
อืม
แต่ก็มานะ <laughs> คือแนะนำมากๆ
<laughs> ใช่ใช่ ขับรถยากนิดนึงแต่ว่าคุ้ม
กี่โมงแล้วอะ
ตอนนี้เหรอนาฬิกา
ประมาณ5 โมงกว่าปะ
5:50 6จะ6 โมงละ
5:50 โอ้โหควัน
<laughs> อันหนก
<laughs> เออ ยัง <laughs> โอเค
แล้วดูดิฝากตอนนี้เท่าไหร่ ไม่อายนี่
หืม หืม อ๋อจะบอกว่าเพื่อนๆที่นี่สัญญาณโทรศัพท์นะ
อ่อนแอเหลือเกิน
อ่อนแอมากมาย ของ True นี่ ใช้อะไรไม่ได้เลยจ้า
ตอนนี้โหลดหน้าเพจเลยให้ได้เลย
อันนี้ผมไม่ต้องเป็น AIS ได้แค่ 4G 4 ขีด ขอควันหน่อยจ้ะ
<laughs>
<laughs>
อือหือ
นี่สัญญาณเพิ่งจะมา 17 องศาเองเหรอ ไม่น่าใช่นะตอนเนี้ยแต่ควัน
จะหนาวนะ
ออกปากขนาดนี้ เพื่อนๆเห็นพระจันทร์ตรงนี้ด้วยนะนี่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  เฮ้ย กลมโตมาก บ้าบอ นี่ทุกคนที่นี่เขามีร้านอาหารอย่างที่ว่านะ
อ่า
เราสั่งมาแบบหน้ามืด สั่งมา3 อย่างจ้า
คือสามอย่างเลย
ก็มีเมื่อกี้เป็นปลาเท้าทอดกระเทียม
อ่า อ่า
อ่ะ แล้วก็มีไข่เจียว
ไข่เจียว
ทรงเครื่อง
อืม
อ่ะแล้วก็มีเต้าหู้สาหร่าย
แกงจืดน่าสดมาก
แกงจืด เอามาซดคล่องๆคอ
อืม
นะแล้วข้าวเปล่า
แต่ว่า ก่อนหน้านี้เราไปอาบน้ำอุ่นกันมาแล้วจ้าโอ้โหสบาย
หัวเหนียวตอนแรก <laughs> ขอสระผมหน่อยทุกคน
เออ
น้ำเป็นระบบแก๊สนะ
เออ
อุ่นๆเลย
อุ่น ปรับได้ตามใจชอบเลยและจะเอาร้อนแค่ไหนก็ได้
ใช่ จัดไป
อืม
โหน่ากินมากๆยังไงขอตัวกินก่อน
ไป เลยเลย
เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวค่อยถ่าย
อืม
บรรยากาศภาพรวมให้ทุกคนดูอีกทีเนาะ
ได้ได้ เดี๋ยวก็กินกินแต่ร้านเดี๋ยวไปเจอที่เต็นท์กัน นะโอเค อืมอร่อย
เมื่อกี้ตอนขากลับจากกินข้าวอ่ะ
อืม
จะบอกว่าที่นี่พระจันทร์สวยมา
อืมอืมอืม
ก
อร่อยจริง
มันเหมือนภาพวาดตอนเด็กๆไหม
ใช่ตอนที่ว่าภาวะวันลอยกระทงอ่ะ
อ่า
ที่จะมีพระจันทร์แล้วก็มี
เออ
ก้อนเมฆ
อ่า
แล้วก็เป็นฟุ้งๆขอบๆเนี่ยเออ
อ่า แล้วก็โฟกาวอันนี้มีแบบต้นสน
อืม
โอ้โห
สวย
เหมือนเลย ดีเป็นลานกลางเต็นท์ที่ เห็นพระจันทร์ได้สวยงามมากมาย
มาก
แปลกแปลก แล้วก็พระจันทร์ขึ้นมาตอนกี่โมงแต่6 โมง
ๆอืม
เป็นสีส้ม
อืม
<laughs> สีส้มโอ้วงดวงใหญ่มาเริ่มเลย
เริ่มเลยขึ้นตรงหลังต้นไม้นะ
ใช่ใช่
หลังไอ้ต้นเขาเรียกต้นพญาเสือโคร่งอะนะเออสวย
ใช่ใช่ คนก็ไม่ได้เยอะมาก
เออเบา
กับข้าวก็อร่อย
ๆผมว่าอร่อย
กับข้าวอร่อยจริง
ใช่ใช่ ห้องน้ำดี มีน้ำอุ่น โอเคจ่ายเพิ่มนิดนึง
ก็ ลองจะได้รู้ไง
เออ
ถ้าทางขึ้นเขาพี่ต้องขับยากเปล่า
อืมพูดว่าไงเดียมันขึ้นตลอดเลย
ก้อยเมื่อยคอเลยอะ
เออมันแบบขึ้นตลอดแบบ ขึ้นไม่พักเลยอ่ะเออ
คนนั่งยังเมื่อยคอเลย
<laughs>
<laughs> โอ้ยแต่เมื่อกี้เห็นรถ EV ขึ้นมาแล้วจ้ะ
อ่า
BYD ขึ้นมาคันหนึ่ง
ดีไปดีขึ้นมาตามหลังมาแบบมืดแล้วด้วย
เนี่ยเร่งแบบชิวๆ ตอนนี้2 ทุ่มอุณหภูมิในเต็นท์ 16 องศา ไม่เร็ว
แต่ข้างนอกหนาวกว่านี้มาก
ใช่ใช่นี่ก็
เต็นท์เขาเต็นท์เราคือแบบปิดหมด
ปิดหมดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือปิดแบบปึ๊ดตื้อตึ๊ดตื้อเลย
สูตรเดิม พอดีเมื่อวานที่เรานอนที่ไหนนะม่อนสนใช่ปะ
อืม
พื้นมันเอียง
มันเอียง
แต่ที่เนี่ย
เรียบ
โอ้โหเรียบแบบ
เรียบ
หญ้าดีมาก
โอ้โหหญ้าแบบเนียนแบบเหมือนเนี่ยกับสนามกอล์ฟอ่ะ เนียนกิ๊บ
ไม่ต้องว่ามันเหมือนอะไรนะ
หญ้าวัวกัด
กะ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 
กัดแบบคือเครื่องตัดหญ้าตัดไม่ได้อ่ะคือแบบมัน เนียนมากอะ
แต่เราก็แอบเห็นมันเหมือนแบบเป็นรอย
รอยเท้าวัวเนาะรอยกีบวัว
แต่ไม่รู้ใช่ป่ะนะ
เออ
คือพื้นดีตอกสมอดี
ดี
ลมไม่ค่อยมี
ไม่มีลมเลยดีกว่า
ไม่มีนะ กลางวันเอ๊ะเรามากลางตอนประมาณสัก3 โมงนิดๆไหม
3-4 โมง
แดดเอาเรื่องนะ
แดดร้อน
ร้อนหลัง แต่อยู่ที่ร่มก็เย็น
แต่พอ 4 โมงคล้อยไปแล้วอ่ะ ความเย็นจะเยือกเข้ามาอ๋อเจี๊ยบ
สุดๆดีเลย แล้วก็ตอนกินข้าวแบ่งขนุนให้พี่เขาด้วย
แหม
ขนุนแม่แม่บอกเอามากินเลยลูกระหว่างทาง
นี่มันหลายวันแล้วยังไม่หมดเยอะจัด
มันยังเด้งเช้งกระเดะอยู่เลยเพราะแม่เพิ่งปอกวัน
เออ เออ
ให้มานะ
ใช่ ตอนนี้เราก็ไม่ทำอะไรแล้วก็นั่งเล่นไปในเต็นท์ แล้วเดี๋ยวก็สักพักง่วงๆก็เดี๋ยวนอนเลย
เนาะ
นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ่ายแสง
หลังเช้าไม่รู้หมอกมายังไงมั่ง
แต่ว่าวิวดูได้สองฝั่งเลย
โอเค ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม โอเค
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเลยค่ะ
โอเค สวัสดีเพื่อนๆเช้าอีกแล้ว
เช้าอีกแล้ว นอนแป๊บๆเช้าอีกแล้ว
<laughs> แต่เมื่อคืนนี้ก็โอ้ยหนาวเหมือนเดิม12ตอนวันตี 2ดูอุณหภูมิได้12ครับ ส่วน ที่เนี่ยเราอยู่ตรงบริเวณศาลาชมวิว ไม่มั่นใจแต่ว่ามีจุดเดียวแหละที่เป็นศาลาชมวิวบนนี้ บรรยากาศก็ดีแต่เสียดายวันนี้เมฆเยอะไปนิดนึง ก็เลยไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น
เดี๋ยวต้องรอดูตอนสายๆนะ
เราดูตอนที่เมฆไปแล้วเนาะ ก็โดยรวมที่นี่หนาวเหน็บ
หนาวเหน็บ
<laughs> แต่ลมไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ลมไม่ค่อยมีใช่ ค่ะโอเคเดี๋ยวดูพาเพื่อนๆดูวิวต่อ
เช้าเราออกไปถ่ายแสงเช้ามาแล้วทุกคน
อืม
โอ้โหฟ้ายังไม่เปิดดีเพราะว่าเมฆมันเยอะ
เนี่ยมันเยอะ อืม
ไม่รู้ว่าที่เรามาแบบเป็นช่วงเมฆเยอะหรือว่ามันเมฆเยอะอย่างนี้ตลอดทั้งปีก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่วันนี้เยอะ เห็นพระอาทิตย์ปิ๊ด
แล้วก็ฟังเสียงนกร้องอ่ะที่เกาะอยู่ใต้ต้นพญาเสือโคร่งอ่ะ
เพลิน
เพลินมันไม่เหมือนนกแบบ โวยวายอ่ะ
เออแล้วก็
เกรี้ยวกราดไม่ใช่เลย
จุกจิกจุกจิก
อันนี้โอ้โหอย่างกับออเคสตรา ไม่มีตัวไหนแหลมโดดออกมาเลย
อืม
ชมวิวแต่ถ้าแสงแดดออกมาอีกสักหน่อยนะ ถ่ายรูปกับ
พญาเสือโคร่ง
ต้นพญาเสือโคร่งนะ
น่าจะสวยกว่านี้
ได้สวยกว่านี้
แต่อันนี้ก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึงเนาะ
ใช่ใช่ จ้ะ
อืม
ว่าแซนด์วิชไหม้แต่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวกินแซนด์วิชก่อนครับเพื่อนๆ
จ้ะ
นี่ แต่เละไปหน่อยนะมันไงไม่รู้ติด จุดนี้อ่างล้างจานเพื่อนๆโอ้เดินหาตั้งนานอยู่ตรงลานจอดรถข้างบน
นี่จ้ะก่อนกลับ แวะสแตมป์อุทยานแห่งชาติซะหน่อย
ล่าตาประทับ
นะถ้าเป็นเล่มนี้จะอยู่หน้า12
ชาตินี้จะครบเล่ม
<laughs> ลืมบ้างอะไรบ้าง เมื่อกี้ก็ไม่ได้ประทับเหมือนกัน
เออ
โอเคเดี๋ยวเราไปประทับบัตรกันก่อน
ไปเลยครับ
ได้มาแล้วประทับตาอุทยาน จบแล้วนะคะสำหรับ EP นี้เนาะบ้านเล็กในป่าใหญ่ โอ้โห
ชุ่มฉ่ำ
สำหรับอุทยานแห่งชาติผ้าห่มปกโอ้โหแนะนำมากๆสำหรับปลายปีแบบหนาวๆแล้วได้เห็นดอกพญาเสือโคร่งเนาะ
อ่า
โอ้โหมันเหมือน feel เมืองนอกอะไม่เคยไปหรอกแต่ว่า มันใช่เลย
เออสวยมาก
สวยมากแล้วแบบ คือมันสามารถกางเต็นท์ได้ด้านหน้าแล้ว take view แบบเป็นพญาเสือโคร่งเนาะ
ใช่
ส่วนถ้าใครอยากมองเห็นเป็นวิวเขาก็อีกฝั่งหนึ่งได้
ภูทับตาอีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือมีเลือก2เวอร์ชั่น
ใช่
แล้วก็เห็นหมอกนี่ไหลประมาณสายๆนะ
อืมก็ 9:30 10 โมงโอ้โหหมอกไหลข้ามเขาเลย
แล้วก็ ใช่ใช่ โหและอากาศก็เย็นสดชื่น
อืม
คือใครอยากล่าหนาวนี่มาได้เลย
มาเลยเลยไม่พลาด
จ้ะ ไม่พลาดเนาะ แล้วก็ EP ต่อไปเราจะไปเที่ยวกันที่ม่อนเงาะ
อืม จากนี้ไปยังไงยังไม่รู้เพราะ
เดี๋ยวเรา search เอา
เน็ตใช้ไม่ได้
โอเคฝากด้วยสำหรับ EP ต่อไปสำหรับที่นี่ไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ โอ้โห เวลากลับ หมอกยังจุก โหมันไหลข้ามเขาเลยนะเพื่อนๆมาของเก็บเสร็จแล้ว